อุ๋งอิ๋งพูดขนาดนี้กลางไลฟ์สดเมื่อคืนนี้มีหรือเราจะไม่ทำนะครับพี่น้องครับ เรื่องเอียงเดี๋ยวมาติดตามชมติดตามฟังในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับเอากลับสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวโด่งคนมักหมอลำสุผู้สุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้เช็คเช่นเดิม เอฟ ซี ลาวอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกนามนะครับ และ รวมไปถึง รวมไปถึง เอฟ ซี น้องไรอันกาดบัณฑิตนะครับคลิปนี้มีแต่เรื่องดีๆเช็คเช่นเคยเช็คเช่นเดิมนะครับแต่ก่อนสิเข้าเรื่องเขาเล่าเข้าประเด็นของเฮาเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตประชาสัมพันธ์จักหน่อยนะครับ มื้อแลงนะครับอีหล่าอุ๋งอิ๋งทำการแสดงที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพี่น้องครับผู้ใดอยู่ไกลไปให้กำลังใจอีหล่าส่วนพี่ไรอันนะครับเออไปที่แม่สอดจังหวัดตากขึ้นเหนือมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็จะเข้ากรุงเทพในวันที่สิบสี่นะครับมาลุ้นกันนะครับพี่น้องครับเออว่างานคมชัดลึกอวอร์ดสองพี่น้องของเราจะได้กี่รางวัลนะครับพี่น้องครับผู้ใดได้เราก็ร่วมยินดีเนาะพี่น้องเนาะเออบ่ประมาไผทั้งสิ้นนะครับทุกคนล้วนแล้วแต่มีความสามารถนะครับผมเน้นเสมอย้ำเสมอเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับเอามาเข้าเรื่องเข้าเล่าเข้าประเด็นของเราครับพี่น้องครับ ตามที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมาข้างต้นอุ๋งอิ๋งพูดแบบนี้บอก เอฟ ซี แบบนี้กลางไลฟ์สดพี่น้องครับไปฟังกันครับ
ฝากรีวิวการเห็นน้องอุ๋งอิ๋งมื้อแรก เป็นจั่งใดน้อจ้า มา เริ่ม
เป็นยังไงนะครับพี่น้องครับได้ยินได้ฟังแล้วจากปากอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับตลอดระยะเวลาสองปีกว่าๆบ่เคยเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งออกมาพูดแบบนี้ออกมาบอกแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะผมเชื่อนะครับหลายผู้หลายคนบ่ได้เห็นคลิปนี้นะครับเพราะนี่เป็นการไลฟ์สดของอุ๋งอิ๋งในช่องต่อต่อนะครับเมื่อวานนี้เป็นวันหยุดกระจริงนะครับแต่อุ๋งอิ๋งไม่นิ่งดูดายนะครับ พร้อมที่จะมาพบปะนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางด้านหน้าจอพี่น้องครับ เริ่มจากการไลฟ์สดนะครับแอปสีฟ้า ตามด้วยแอปดำหนึ่งชั่วโมงและต่อจากนั้นพี่น้องครับมาไลฟ์สดทางแอปแดงสามแอปด้วยกันเมื่อวานนี้พี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่ถิ่มบ่ปาแม้แต่แอปเดียวนะครับเออนี่แหละครับความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและที่สำคัญไปกว่านั้นพี่น้องครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเก่งคักคู่มือนี่นะครับตามที่ผมได้เบิ่งทั้งสามแพลตฟอร์มเนาะพี่น้องเนาะเออผมก็เข้าไปเบิ่งอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้แสดงความคิดเห็นแค่นั้นเองนะครับผมบ่ถนัดในการแสดงความคิดเห็นพูดคุยทางด้านหน้าจอเท่าใดนะครับแต่เข้าไปให้กำลังใจ แทบจะทุกไลฟ์เลยก็ว่าได้นะครับ ผมก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปเห็นนะครับ และหนึ่งในนั้นคือคำถามนี่แหละครับพี่น้องครับ ที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งบอกให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี รีวิวพี่น้องครับ ว่าการเจอครั้งแรกนะครับ เจออีหล่าอุ๋งอิ๋งเทื่อแรกรู้สึกจังใดเป็นจังใดนี่แหละครับพี่น้องครับเออผู้ใดนะครับเมื่อวานนี้บ่ได้เห็นบ่ได้รีวิวลองแสดงความคิดเห็นลองรีวิวอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาเบิ่งนุ่มพี่น้องครับใต้คลิปของเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ บางผู้บางคนเพิ่นก็ว่าไปเจออีหล่าอุ๋งอิ๋งเทื่อแรกฝนกระตกเลย บางผู้บางคนเพิ่นบอกว่าตื่นเต้นน้ำตาไหลพี่น้องครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเลยทีเดียวนะครับ เกิดอาการน้ำตาซึมน้ำตาไหลเมื่อได้เจออีหล่าอุ๋งอิ๋งเป็นครั้งแรกนะครับ ส่วนผมนั่นหรือพี่น้องครับ เจออีหล่าอุ๋งอิ๋งครั้งแรกนะครับ ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับมื้อนั้นอีหล่าอุ๋งอิ๋งได้มาทำการแสดงที่สิงห์บุรีเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งนะครับก่อนหน้านั้นผมก็ได้ติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่มือแรกที่เข้ามาสมัครกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่หลังเวทีกับพ่อโจนะครับ ติดตามเบิ่งเพิ่นมาภาวนายามใดเนาะอีหล่าสิได้ลงมาทางภาคกลาง มาไกลเฮาสิได้ไปเบิ่งไปเห็นเนาะพี่น้องเนาะพอไปแล้วพี่น้องครับบรรยากาศทางด้านทางเขาตั้งแต่ทางเขาเลยพี่น้องครับ รถติดยาวเหยียดเลยนะครับ คนภาคกลางครั้งแรกที่จะได้เบิ่งหมอลำวงใหญ่และได้เบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับ หลายผู้หลายคนได้ยินแต่ชื่อแต่เสียงเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบางผู้บางคนอยากได้โชคได้ลาภนำเพิ่นนะครับ บางผู้บางคนก็มีโชคมีลาภนำเพิ่นและได้ติดตามนะครับ อันนี้ต้องพูดตามความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะอืมซึ่งนะครับ ผมก็ได้เข้าไปงานพี่น้องครับ ก่อนจะเข้างานนี่ผมเจอบอสโจเสี่ยนนท์ทีมงานของเพิ่นพี่น้องไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ ผมก็ได้ไปยกมือไหว้เพิ่นมื้อนั้นเนาะเออก่อนสิเข้างานผมไปหาของอยู่ของกิน ก่อนจะเข้าประตูอีกไปพบเจอครูหมอนอิงพี่น้องครับ ผู้ใกล้ชิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตอนนั้นเพิ่นยังหุ่นยังอวบๆแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าครูหมอนอิงสวยครับ งามขึ้นหลายครับ เออผอมลงหลายครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นเข้าไปด้านในพี่น้องครับอืมซื้อบัตรจองตั๋วแล้วเข้าไปด้านใน คนเต็มทางด้านหน้าเวทีนั่งกันสุลุบสลับอยู่พี่น้องครับ นี่ขนาดภาคกลางนะครับ ไปล่อเบิงอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะพอแต่อีหลาอุ๋งอิ๋งสิออกมาเท่านั้นแหละครับพี่น้องครับ ผมกับฟ้าวย่างไปทางหน้าทันทีนะครับบ่รอช้าเลยพี่น้องครับย่านว่าทางหน้ามันเต็มก่อนนะครับอืมซึ่งไปแล้วบ่มีผิดหวังนะครับ แฟนผมนี่พี่น้องครับ ตื่นเต้นแฮงดีใจแฮงครับเออเพิ่นไปถ่ายรูปกับอีหลาอุ๋งอิ๋งส่วนผมน่ะหรือพี่น้องครับ เป็นตากล้องครับบ่ได้ถ่ายให้ครับ บางผู้บางคนบอกว่าบ่เคยเห็นบ่าวโด่งเอื้อยศรีไปให้กำลังใจลูกสาวด้านหน้าเวทีเลยเพิ่นว่าพี่น้องครับ ด้วยเหตุหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผมได้เคยอธิบายได้เคยกล่าวไปก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะและนะครับแฟนผมตอนนี้ช่วงรักษาตัวอยู่นะครับพี่น้องครับเพิ่นเป็นโรคหัวใจนะครับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเออโรคภัยไข้เจ็บนะครับเราไม่อยากเอามาพูดเพื่อให้คนอื่นสงสารดอกพี่น้องครับอืมเพราะมันห้ามบ่ได้นะครับโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับบางผู้บางคนก็เป็นเช็คเช่นเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่ากันนะครับมือนั่นนะครับพี่น้องครับเออผมก็เป็นตากล้องให้แฟนผมพี่น้องครับเพิ่นดีใจแห้งครับได้ถ่ายรูปกับอีหลาอุ๋งอิ๋งได้เห็นอีหลาอุ๋งอิ๋งเทื่อแรกและได้จับมืออีหลาพ่อพี่น้องครับเพิ่นตื่นเต้นหลายนะครับกลับมาพูดไม่หยุดนะครับดังที่ผมได้เฮ็ดคลิปนั่นแหละครับพี่น้องครับเออก่อนหน้านี้ผมจะมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่ทำคลิปไปว่าให้เพิ่นพูดถึงความรู้สึกที่มีต่ออีหลาอุ๋งอิ๋งในมื้อนั้นนะครับไปฟังได้นะครับแฟนผมเพิ่นว่าจังใดแน่เนาะพี่น้องเนาะซึ่งหลังจากนั้นมาก็ติดตามอีหลามาตลอดตื่นเต้นแห้งพี่น้องครับบอกได้เลยครับครั้งแรกนะครับจนถึงทุกวันนี้เจออุ๋งอิ๋งเมื่อไหร่นะครับเวลาใดก็ตื่นเต้นคือเก่าเหมือนเดิมบ่เคยเปลี่ยนพี่น้องครับปิดฤดูกาลที่ผ่านมากลับไปให้กำลังใจอีหลาด้านหน้าเวทีแต่บอกตรงๆพี่น้องครับไปโซนทั้งภาคอีสานหรือเข้ามากทมผมก็ไปพี่น้องแต่เข้าบ่ถึงจักเทื่อนะครับด้วยความเกรงใจของเฮาบ่กล้าที่จะไปด้านหลังเวทีนะครับเออเพราะผมพูดเสมอย้ำอยู่เสมอว่าด้านหลังเวทีมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับผมอยากให้มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของศิลปินของของชาวคณะของเพื่อนผมก็เลยบ่ไปนะครับอันนี้ความรู้สึกความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะเฮาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเพราะแล้วแต่มุมมองของใครของมันนะครับไปก็ได้แต่ยืนชะเง้อชะแงมองตรงนั้นแหละครับเพราะทุกคนบอกได้คำเดียวว่าคนมาเป็นพันนะครับอยากเข้าไปหาอีหลาอยากเห็นอีหลาอยากจับมืออยากให้รางวัลเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องครับเฮาได้แต่ยืนมองทั้งด้านหลังพี่น้องครับได้แต่ยืนแนมนะครับเช่นเช่นทุกๆงานที่ผมไปมาบ่ว่าสิเป็นงานที่นวนครหรืองานปิดวงนั่นแหละพี่น้องครับไปให้กำลังใจได้เห็นแค่อีหลาอุ๋งอิ๋งออกมาหน้าเวทีนะครับได้ถ่ายรูปอีหลาที่ยืนอยู่ด้านหน้าเวทีก็ดีใจแล้วพี่น้องครับความสุขของเราแค่ได้เห็นลูกร้องเพลงให้เราฟังแค่ได้ใกล้ชิดนะครับแค่นี้ผมก็มีความสุขครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเฮ็ดได้ซ้ำที่เฮาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะทุกมื้อนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่บ่เซาแต่ที่นะครับเปลี่ยนไปคือฮักอีหลาอุ๋งอิ๋งมากยิ่งกว่าเดิมนะครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้แล้วล่ะครับพี่น้องครับมื้อแลงอย่าลืมให้กำลังใจอีหลาและที่สำคัญไปกว่านั้นวันที่ สิบ สี่ นี้อย่าลืมนะครับพี่น้องครับเออไอคอนสยามนะครับกับการประกาศผลรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดมาลุ้นมาเชียร์กันนะครับว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่ไรอันหรือน้องยูริจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับรางวัลนะครับพี่น้องครับหากไผเชียร์ไผให้กำลังใจผู้นั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถือบ่ควรบ่สุภาพกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับบ่มีเจตนาใดๆบ่ดีอยากให้ฮู้อยากให้เห็นแต่สิ่งดีๆแบบนี้ตลอดไป